เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งครับพี่น้องเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้สุดๆนะครับขับดีขับนิ่งขับซิ่งได้เลยนะครับพี่น้องนะครับผม Mitsu Space Wagon ปี 2007 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 GT เกียร์ออโต้นะครับ รถสีเต็มภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนเลยบอดี้ตัวถังสวยนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับผมติดแก๊สเป็นระบบ LPG มานะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับพี่น้องนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้อยู่ผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผม รถเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับเอารถไปพร้อมใช้งานเรามาดูกันครับว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างให้แม็ก 17 อัลลอยจากโรงงานไฟหน้าเป็นไฟเดิม multi-reflector นะครับผมเป็นไฟซีนอนนะครับไฟใต้กันชนเป็นไฟสปอตไลท์ให้เซ็นเซอร์มาด้านหน้า2จุดนะครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เสียงเครื่องเงียบๆนะครับเสียงเครื่องเงียบมากติดแก๊สระบบ LPG นะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเอารถไปใช้งานได้เลยนะครับรับซื้อหรือเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ภายในห้องโดยสารเป็นสีเบจสวยๆนะครับคอนโซลสวยนะครับเบาะสวยนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ด้านหลังนี่นั่งกันสบายมากกว้างมากออกห้างราคาเป็นล้านนะพี่น้องนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ 145,000 บาทขายเงินสดนะครับ 145,000 บาทนะครับผม เรามาดูด้านท้ายกันนะครับติดแก๊สนะครับรถคันนี้ติดแก๊สนะครับถังแก๊สจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมนะครับรถสะอาดนะครับเอาไปใช้งานได้เลยแอร์เย็นนะครับ เรามาดูฝั่งคนขับกันนะครับ ฝั่งคนขับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานนะครับผมปรับพุ่งปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับผมติดแก๊ส LPG เป็นระบบหัวฉีดไม่กิโลวิ่งมา100,000ไม่กิโลวิ่งมา 213,000 กิโลนะครับแอร์แบ็ก2ใบนะครับผมอัปเกรดหน้าจอเป็นจอ Android นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้หมดเลยนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับผม เราตรงนี้นะครับเวลารถวิ่งเนี่ยมันจะมีความเร็วขึ้นมานะครับผมอัปเกรดหน้าจอให้ใหม่เลยนะครับเป็นจอ Android นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ แอร์ manual นะครับผมเบาะหนัง สวยๆกุญแจรีโมทนะครับผม ระบบเบรก ABS 4 ล้อดิสเบรกหน้าหลังสีเต็มภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับสนใจดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับมาไม่ถูกยกหูโทรหาผม 0879771128 ผมน็อตจัดให้วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ 145,000 บาทเองนะครับผมขอบคุณครับ